สวยจังเลยอ่ะ
แฟนเป็นคนเบิ่งฟังนี่หนูเบิ่งฟังนั่น
สวยมากเลยอ่ะสีแบบ งามอ่ะใจใจกินโชว์ยัง นี่คือเด็ดเข้าปากได้เลยนะเนี่ย นี่ไงนี่ไง อืม แต่คือแบบ ดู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  นี่นี่นี่ปุ๊ นี่นะนี่นะ อืม อืม อืมงับลงไปคือแบบ โอ้ ฉ่ำเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือสวยมากเลยอ่ะ
มันฝนตกแล้วมันก็อันนี้เนาะ
ใช่ใช่
น้ำมันอวบ น้ำมันฉ่ำ
ฉ่ำมาเลยอ่ะ
กินได้มันเป็นยาง
สีสวยมากเลยอ่ะ
มันเป็นยางนะเชิญยาง รู้ได้ไงว่าเป็นยา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม้มันเป็นยาจริงๆ
มันเป็นผลไม้ที่เป็นยาด้วยนะ
อืม
อ่า ลูกลูกข้างในแก่มากข้างในสีม่วงม่วง เห็นไหม ที่แบบแดงๆเยอะๆหน่อย ที่เราเป็นช่อชัดๆกำลังเด็ดนะ เด็ดเหนียวเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆน่าจะมีกรรไกรตัดเนาะ
นี่ไงซอย
อึ๊บอุ้ยตาย จะเด็ดให้เป็นพวงอย่างนี้ สวย นี่ เย้ มีหนามเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บอึ๊บ โอเค นี่เอาอันนี้พวงนี้ใช่ไหม
แอนงู
เนี่ยใหญ่ไหมใหญ่ไหม นี่ นี่ สวยงาม อืมโอ้โห watery สุดๆ
คือคือถ้า
มีพ่นด้วยมีพ่นด้วย
ถ้าใช้เราจะสั่งไหนเนี่ยพี่เพนแกจะติดมาให้พี่เพน พี่เพนทุกโมง
อึ๊บ
แกจะเอามาใส่ในซอให้ได้อยู่เพราะอยู่บ้านแกเยอะ
แอ แค่นี้ก็พอแล้วแหละ
เพราะอยู่บ้านแกเยอะ
ทัดแท
อ๋อแต่ว่ามันต้องทำก่อนไงหนูมันต้องเตรียมไง
นี่ดีงามดีงามสวยอ่ะ โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะกินอวดนะ
การเรื่องมันตัด